Cheer up, cheer up, cheer up.
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีวอล์กกาญจนบุรีแลนด์มาร์คแห่งใหม่จุดชมวิวแห่งใหม่ของกาญจนบุรีแห่งนี้นะคะ
ไอ้ผมนี่ไม่ เอาเลย
และช่วงนี้นะคะตื่นเต้นไหมคะพออยู่ตรงเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายธีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ได้กล่าวต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีท่าน ชาวกาญจนบุรีณที่นี้นะครับ อันประกอบไปด้วยส่วนราชการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นไป ที่ได้วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะใน
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยได้พูดคุยกับผู้นำชาวเรือชาวแพและรับฟังปัญหาภาพรวมในเรื่องแพของจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจปัญหาแพรุกล้ำลำน้ำบริเวณแม่น้ำแควใหญ่แม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแม่กลองเพื่อสำรวจและรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้ง
กับผมนายทรงวุฒิสินแดนจันทร์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก่อนอื่น ก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ให้ความสำคัญกับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างมาก เท่าที่จำได้ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งที่ท่านได้มา กับคณะมาตรวจเยี่ยมและขับเคลื่อนจังหวัดกาญจนบุรีของพวกเรานะครับ และในครั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านต่างๆให้กับประเทศชาติและประชาชนอีกมากมาย จนรอด
กับโครงการจัดหา น้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจาก พระราชดำริ 5 อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ที่พวกเราชาวกาญจนบุรี ได้รับปัญหาตรงนี้มาโดยตลอดหลายชั่วอายุคนหลายยุคหลายสมัยที่ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะหยิบยื่นและแก้ให้อย่างเป็นรูปธรรม การแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นของจังหวัดกาญจนบุรี สำเร็จได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย ในยุคของท่านมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสามารถทำได้สำเร็จครับ
ให้แทนกำลังใจฮะ เป็นความสดชื่นนะครับที่ผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนเมืองกาญมอบให้ท่านนายกนะฮะแหมนี่ปรบมือท่านด้วยครับนี่
นี่ภาพนี้ ประทับใจมากเลยนะคะดอกไม้แทนใจจากประชาชนคนกาญจนบุรีค่ะแล้วก็นี่ก็ของดีของกาญจนบุรี
อะไรล่ะครับเนี่ย
อินทผลัม
อ๋ออินทผลัมผมก็ไม่เคยกินเพราะว่าอร่อยมากทีเด็ดเหมือนกัน
อร่อย หวานสดชื่นบำรุงร่างกายท่านนายกด้วยนะคะ
อ่ะ
ยังไม่หมดค่ะท่านคะท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคุณเดชาค่ะ
เอาละครับ
ยังมีของที่ระลึกนะคะเชิญเลยค่ะ
อะไรฮะ หมุดไม้หมอนฮะ
ไม้หมอนหมุดไม้หมอนค่ะ
งัดมาที่รางมาฮะเนี่ยฮะ
<laughs> เป็นโล่หมุดและไม้หมอนรางรถไฟนะคะ
ผมเราเสียวเลยนะฮะเนี่ยเราเรียกว่าเอาไว้ตาตึงเลยเอาไว้ให้เป็นฐานรากให้มั่นคงแข็งแรง นะฮะ
ขอบพระคุณมากแล้วนะคะ เอาละค่ะช่วงนี้ท่านนายกขอ
เจ้าหน่อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน วันนี้อยากจะบอกว่า <coughs> ดีใจซาบซึ้งใจ นะครับ แล้วก็มาเห็นในความสำเร็จที่เราร่วมมือกันมาตั้งแต่ปี 2561 62 63 4ก็หลายปีมาด้วยกัน แล้วอย่างที่ท่านกล่าวมาแล้วผมก็มาหลายครั้งนะครับ ที่นี่ตั้งแต่เป็นแม่ทัพเป็นผบ.ทบ.รับผิดชอบพื้นที่มาด้วยนะครับ ก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงมากมาย เมื่อกี้เลี้ยวเข้ามาก็รู้สึกแปลกหูแปลกตาไปมากพอควรนะที่นี่ก็ต้องยินดีกับทุกท่านนะครับด้วยใจจริง วันนี้สิ่งที่ผมมาวันนี้ก็มีหลายประการด้วยกัน อันแรกก็มาติดตามความก้าวหน้าในเรื่องว่าแก้ปัญหาเรื่อง น้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภคนะครับ เมื่อเช้าก็ไปดูในเรื่องของ น้ำบาดาลนะครับ ซึ่งเราทำแบบใหม่เป็นโครงการตามพระดำรินะครับ เป็นน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ซึ่งใช้ทั้งอุปโภคบริโภค แล้วไปใช้ในเรื่องของการ เพาะปลูกพืชที่น้ำน้อยด้วยอะไรด้วยนะครับ เพื่อเป็นการดูแลประชาชน ให้ไม่มีความขาดแคลนน้ำจน เช่นเดิมได้มากพอสมควรนะครับ เราก็ยืนยันว่าเราจะทำต่อไปนะครับ วันนี้ คือเห็นพี่น้องมารับอย่างนี้เยอะๆแล้วผมก็ตื้นตันนะบางทีก็พูดอะไรไม่ค่อยออกกัน นะนี่คือประเทศไทย นี่คือคนไทย นะที่เราก็ต้องพร้อมร่วมมือในการสมัครสมานสามัคคีทำให้บ้านเมืองเรามีเสถียรภาพและเดินหน้าไปข้างหน้าได้ เมื่อเช้านี้ก็ไปดูเรื่องน้ำบาดาลนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีก็ได้ผลสำเร็จอย่างที่เป้าประสงค์ตามที่ต้องการ ก็คงต้องทำเพิ่มอีกนั่นแหละครับ วันนี้เรามี 11 จังหวัด 15 โครงการ วันนี้ผมก็มีแผนงานซึ่งทางสช.ก็จะทำเพิ่มเติมให้ในหลาย ๆ พื้นที่ด้วยกันทั้งตำบลอำเภอต่างคือเราก็ต้องมองทั้งประเทศไปด้วยนะครับสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเรามี เนื้อที่ในการเพาะปลูก เป็นล้านไร่นะ แต่เรามีเนื้อที่ที่อยู่ในพื้นที่ชลประทานจำนวนไม่ถึง1 ใน 3เพราะนั้นจะทำยังไงเพื่อจะให้ทั้งในการปลูกพืช รายปี กับพืชรายฤดูตามฤดูกาลจะพอจะมีน้ำในการทำการเกษตรได้บ้างนะครับ ก็พยายามไปหาทางทุกทาง วันนี้ <coughs> ที่ผมมานี่ก็ จริงๆแล้วอยากจะมาทั้งคณะนะ เพราะที่ผ่านมาเราก็มาประชุมที่นี่ และโครงการหลายโครงการก็นำเข้าสู่การอนุมัติในครม.นะครับ ก็ต้อง เป็นผลงานของครม.ทั้งหมดนะครับ ที่กรุณามาร่วมกันตามสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้ กลั่นกรองแล้วนะครับ เอาเข้าพิจารณาในครม.รับผิดชอบร่วมกันนะครับ วันนี้ก็มีท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ มาด้วย ท่านรัฐมนตรีทศกระทรวงทรัพย์ครับท่านวรวุฒิ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ข้างหลังก็มีใครบ้างเอ่ย แม่ทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบพื้นที่อยู่แล้ว ต่อไปรองผู้ว่าการสำนักงานแห่งชาตินะครับ รับทุกเรื่อง ต่อไปท่านเลขาสนช บริหารจัดการน้ำทั้งประเทศ ต่อไปก็ รองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองสองท่านนะครับ ที่จะรับเรื่องต่างๆมาจากท่านการกองมาถึงผมอีกทางหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งโฆษกรัฐบาลนะครับ ก็คงจำหน้าจำตากันได้นอกนั้นก็มีปลัด อยู่ไหนไปไหนไปแยกไปดูตรงอื่นหรือมั้ง นะมีปลัดอะไรอีกเนี่ย มีไหมอธิบดีอะไรเนี่ย นั่งๆเนี่ยไม่มีเหรอ ฮะ อะไรนะ
อธิบดีกรมเจ้าท่าครับท่าน
ก็ถามว่ามีอธิบดีไหมถ้าไม่มีก็ได้ปลดไปเลย ก็ยืนขึ้นสิก็ยืนสิ
ตกใจเลย <laughs> ตกใจเลยนะ
รีบยืนเลยรีบยืนเลยฮะ
ค่ะ มองไม่ค่อยเห็น
ก็เห็นว่าเป็นอธิบดีแล้วมาถามมีที่ไหมมันไม่มาถามเอง ก็แย่กันเล่นธรรมดานะผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว วันนี้ มีความสุขนะมีความสุขแต่เช้าแล้วล่ะนะ ก็เห็นมาตั้งแต่นั่งเข้ามาความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะตั้งแต่ไป ถวายสักการะนะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็ตลอดทางที่ผ่านมาก็ไหว้กันตลอดทางนะ ถือว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์หลายอย่างด้วยกันนะทั้งในอดีต ที่เราพิทักษ์รักษาพื้นแผ่นดินไทยไว้ได้ด้วยพระมหากษัตริย์นะ ใน อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็รวมความไปถึงในเรื่องของการสงครามโลกเลิกต่างๆก็เกี่ยวข้องกันทั้งหมดอ่ะถือว่าเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ดินแดนแห่งความ อะไร ที่สืบทอดนะความเจริญเติบโตมานะ รัฐบาลยินดีนะครับตอนนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่ารัฐบาลจะไปดูแลทุกจังหวัดเรามีทั้งหมด 76 จังหวัดบวกกรุงเทพมหานครเป็น77 จังหวัดรัฐบาลก็จะทำอย่างเต็มที่ในการให้ทุกจังหวัดได้มีการพัฒนาการเจริญเติบโตนะครับ ที่นี่ผมกราบเรียนว่าเราวันนี้เรามาก็มีหลายอย่างที่มาคุยกับบรรดาสสของท่านบรรดาทั้งท่านผู้ว่าเวอร์ต่างๆด้วยนะก็มีหลายอย่างที่ผมก็รับเรื่องไปพิจารณา ไอ้เรื่องแรกที่เราน่าจะยินดีอีกไม่นานนักก็คือถนนสายกรุงเทพกาญจนบุรีใช่ไหม ก็เสร็จในปลายปี 65 ถ้าเร็วนะให้เร็วที่สุดปัญหามันติดเรื่องการเวนคืนไม่เรื่องการเยียวยาตรงนั้นตอนนี้ก็เดินหน้ามาได้เยอะพอควรเพราะฉะนั้น66น่าจะเรียบร้อยนะ ก็จะทำให้เร็วที่สุดนะมันจะลดเวลาในการเดินทางจำนวนมากวันนี้ก็มารับเส้นใหม่อีกเส้นสังขละมั้งใช่ไหม ซึ่งมีปัญหาอยู่นิดนึงในเรื่องของการที่จะลดเรื่องความอุบัติเหตุ นะช่องสังขละเลยเนี่ยนะก็รับเรื่องไปพิจารณาเพราะเป็นเนื้อที่ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของ กระทรวงทรัพย์ด้วยก็จะหาวิธีการทำไงให้ได้ก็แล้วกัน อีกเรื่องก็คือเรื่องของปัญหาที่ดินทำกินต่างๆเราก็มีคทช.นะเพื่อจะทำให้ประชาชนนั้นสามารถจะ ใช้ประโยชน์ที่ดินนี้ได้นะครับ วันนี้ก็จะดำเนินการให้ต่อเนื่องนะวันนี้ก็คุยกับท่านสสท่านไปแล้วด้วยอะไรที่ทำได้ผมยืนยันว่าผมก็ทำให้ แต่ก็ขอให้ต่างคนต่างห่วงใยซึ่งกันและกันผมก็ห่วงประชาชนประชาชนก็ต้องห่วงผมนิดนึง ว่าถ้าผมทำอะไรที่มันผิดมากๆมันไม่ได้นะมันต้องรักษากติกาอะไรที่มันทำได้ผมก็ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วมีอะไรอีกนะวันนี้ขออะไรอีกนะ ไฟฟ้านะบางพื้นที่มันก็มีไฟฟ้าเรื่องการปักมันมีปัญหาเรื่องปักเสาไฟสายไฟมันติดกฎหมายอะไรกันอยู่ก็จะพิจารณาดูให้เนาะหลายพื้นที่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการปักไฟฟ้าเพราะนั้นก็ไปดูเจ้าของพื้นที่เนี่ยถ้าเขาไม่อนุญาตจะทำได้ยังไงนะ ก็รับไปทั้งหมดอะนะนั่นคือสิ่งที่ นายกไม่เคยหยุดคิดนะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คิดคิดคิดแล้วก็วางแผนวางไว้ล่วงหน้า วางยุทธศาสตร์เอาไว้มันก็เหมือนกับการจะทำถนนสักเส้นการจะ ทำน้ำอะไรต่างให้มันทั่วถึงมันก็ต้องใช้เวลามันต้องใช้ยุทธศาสตร์ นะงานใดมันปีหนึ่งเสร็จนะงบประมาณรายปีอันไหนงานไหนมัน3 ปีกับระยะปานกลางอันไหนมันยาวกว่านั้นก็5 ปีเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยที่เราทำมาแล้วเกือบ8 ปีเลยมั้ง นะมันก็ทำให้เห็นเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วถ้าทำต่อมันก็ไปมาเรื่อยๆอ่ะ นะก็ทุกอย่างมันก็เหมือนเส้นเลือดในตัวคนตัวมนุษย์เนี่ยมีเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือด เล็กเส้นเลือดกลางต่างเพื่อให้มันทั่วถึงนะก็ อยากจะบอกว่าจิตใจนายกอะทุกคนที่เป็นรัฐมนตรีเป็นข้าราชการก็เป็นจิตใจเดียวกับเรานั่นแหละนะก็ต่างคนต่างเข้าใจกันมันก็ไม่มีปัญหาเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ทั้งหมดที่เป็นสำเร็จวันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวพวกเรานั่นแหละเป็นตัวหลักสำคัญไปจนในพื้นที่สำคัญคือยินยอมพร้อมใจให้มีการทำ นะเพราะมันผ่านความคิดเห็นของท่านนะถ้าสมมติว่าผมกำหนดอะไรมาแล้วแล้วไม่ผ่านไม่เห็นชอบมันก็ไปไม่ได้ทันที แต่อย่างน้อยเราวันนี้เราก็ภูมิใจหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ ในเรื่องของ แลนด์มาร์กนี่ก็มีอยู่อีกแห่งด้วยใช่ไหมมี2 แห่งใช่ไหม นะก็มันน่าจะมี5 แห่ง10 แห่งก็ได้เนาะบ้านเราสวยอยู่แล้ว นะวันนี้เห็นรูปในนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากจากที่เรามาครั้งแรกๆนะตั้งแต่เป็นแม่ทัพผมก็เห็นต้องขอบคุณนะบรรดาเจ้าของผู้ประกอบการทั้งหลายเรือนแพต่างๆนะถ้าไม่ได้ความร่วมมือมันก็ไปไม่ได้ถึงวันนี้หรอกนะถ้าเราร่วมมือแบบนี้วันหน้ามันก็ไปอีกเรื่อยๆนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันและขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรีวันนี้ที่ อะไรมารอรับผมเป็นจำนวนมากนะก็ขอโทษด้วยแล้วกัน นะเพราะว่า หลายคนก็ มีภารกิจนะที่ต้องทำให้ตัวเองและครอบครัวในเรื่องโควิด-19 เนี่ยวันนี้คือรัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ว่าทำยังไงมันจะให้เกิดความสมดุลในเรื่องของสุขภาพร่วมกับทั้งเศรษฐกิจไปด้วยไม่ใช่ยากไม่ใช่ง่ายเลย นะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ทำได้ดีกว่าหลายประเทศจนได้รับคำชมเชยนะครับแต่แน่นอนมันถูกใจทุกคนมันคงไม่ได้นะเพราะคนจำนวนมาก หลายสิบล้านคน นะครับวันนี้ก็ต้องทำให้ทั้งสุขภาพทั้งเศรษฐกิจมันสมดุลกันอะ นะถ้าเราไม่เปิดประเทศเลยไม่เปิดรูไว้เลยมันก็จะงานก็ไปหมดอะตกงานกันเป็นแถวโรงแรมเจ้าที่สถานบริการทั้งหมดเลย เราก็ต้องเปิดอย่างรองรับยอมรับความเสี่ยงร่วมกันนะ Universal Prevention ของเราวันนี้ก็สถิติการเดินทางเข้าประเทศเกือบ5 ล้านแล้วมั้งสิ้นปีเนี่ยน่าจะ5 ล้าน นี่คือพวกเราเว้ยนี่คือพวกเราช่วยกัน นายกก็หามาตรการที่เหมาะสมมันอาจจะถูกตำหนิบ้างอะไรบ้างก็โอเคแล้วผมก็รับได้แต่ถ้ามองในภาพรวมเราไม่ได้น้อยหน้ากว่าใครในโลกใบนี้เลยนะในเรื่องของแก้ปัญหาโควิด -19 อีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของการที่จะทำให้ทุกจังหวัดมันมีรายได้เพิ่มขึ้นถ้าเรายังคงทำอาชีพแบบเดิมทั้งหมดมันก็จะเป็นแบบเดิม รัฐบาลก็พยายามหาทางแก้ปัญหาการแก้ปัญหาความยากจนในครัวเรือนวันนี้ ที่ทำนี้ก็เพียงแต่ว่าบรรเทาความเดือดร้อน ในเรื่องของเงินต้นดอกเบี้ยต่างๆนะการผ่อนชำระต่างๆก็พยายามทำตรงนี้ให้แล้วต่อไประยะต่อไปนายกก็หาวิธีการอื่นว่าจะทำยังไงคนเหล่านี้จะได้มีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นคือการบ้านอีกอันหนึ่งของการแก้ปัญหาความยากจนนะเพราะฉะนั้นมันต้องคิดเป็นขั้นๆนะทำทีเดียวมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะเพราะมันหลายมิติด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจุดชมวิวให้ขึ้นไปป่ะเนี่ย ได้ขึ้นใช่ไหม
เชิญท่านชมหน่อยครับเชิญท่านชมหน่อยครับ
ได้ขึ้นนะ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเมื่อกี้ก็คุยกับ YC อะไรต่างเราเนี่ยด้วยอะไรด้วยจังทอมเนอร์ต่างๆเราเนี่ยก็โอเคขอบคุณทุกคน นะผมก็รับทุกเรื่องไม่ว่าจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นกลางผมก็ฟังมาหมดอะนะฟังแล้วผมก็มาคิดว่ามันจะทำยังไงปรึกษาใครที่เกี่ยวข้องสำนักงบประมาณสภาพัฒน์คณะรัฐมนตรีนายกสั่งคนเดียว เอาโน่นเอานี่บางทีมันไม่ได้หรอกตามระเบียบบริหารการแผ่นดินเนาะนะ ก็ต้องเข้าใจพยายามทำอย่างเต็มที่ <coughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูแลนด์มาร์กก็โอเคแล้วกันเมื่อกี้ก็มีคนเสนอว่าบอกว่า อยากให้ กาญจนบุรีเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมไม้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการประชุมการท่องเที่ยวแล้วแต่ผมก็รับไว้อยู่แล้วจริงๆแล้วกาญจนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เรียกว่า อะไรอ่ะ เขตเศรษฐกิจ กลางตะวันตกใช่ไหมมันอยู่5พื้นที่ด้วยกันนะครับ นะ อะไรนะ นะสสจะมีอะไรไหม ผมรับไปจากท่านแล้วแต่สสลูกพี่ยืนนะ เดี๋ยวจะจำสสตัวเองไม่ได้
ท่านพลเอกสมชายนะครับ ที่สุเมธที่
เนี่ยวันนี้ก็เป็นคนที่เอาข้อมูลท่านมานะครับแล้วก็มาหารือต่อนะผมก็รับฟังถือว่าเป็นตัวแทนของท่านก็ทุกอย่างครับผมรับมาหมดแล้วนะขอบคุณพี่ชาย ลูกพี่ผมเก่า มีอะไรกัน อยากว่ายน้ำไหมเนี่ย <laughs> ชอบผมก็ชอบน้ำชอบเล่นน้ำว่ายน้ำเด็กๆโตไม่ได้ลงไปไหนเท่าไหร่ว่าไปคนเดียวไม่ได้เลยเนี่ย นะ มีใครมีปัญหาอะไรก็บอกผู้ว่าน่ะนะพ่อเมืองของท่านน่ะนะพ่อเมืองเข้าใจไหม แล้วมีอะไรก็ส่งขึ้นมาผ่านกระทรวงมหาดไทยต่างท่านรัฐมนตรีก็เสนอเข้ามาผมก็นำเข้าพิจารณาผ่านสำนักงบประมาณผ่านกิจการดูเรื่องกฎหมายสำนักงานก็ดูเรื่องงบประมาณที่เรามีอยู่สภาพัฒน์ก็ไปดูเรื่องแผนยุทธศาสตร์ระยะยาว มันถึงนำเข้าสู่การพิจารณาในครม.ได้ไงได้รับความชอบจากรัฐมนตรีทั้ง30กว่าท่าน นะ อันนี้ก็ขอบคุณวันนี้ขอบคุณเรื่องแพนะขอบคุณเรื่องอาชีพต่างๆขอบคุณเรื่องการรักคุณภาพสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มากที่สุดคือประการหนึ่งบ้านเราก็คือเรื่องระบบการระบายน้ำเสียลงคลอง นะก็เรื่องว่ารักษาความสะอาดบนริมฝั่งคลองนะ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของผักตบชวาวันนี้ผมยังไม่เห็นสักต้นเลยตรงนี้ดีจังเลยเก็บไปตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย วันนี้ต้องชมเชยเพราะว่าเก็บได้ทุกอันทุกเม็ดเลยจริงเลย แต่เมื่อกี้ขึ้นมาตรงขึ้นหองเยอะอยู่ทางโน้นนะ มันก็ธรรมดาเขาไอ้พวกนี้นะมันจะขึ้นอยู่ตามมันจะขึ้นจากใกล้ๆฝั่งมาก่อนนั่นแหละเพราะฉะนั้นช่วยเก็บบนฝั่งนั้นมันก็จะไม่ลงมาข้างล่างไง นะไอ้พวกผักตบชวามันอยู่ตามคูคลองเล็กน้อยมันไหลลงแม่น้ำมันก็มาลงนี่พอเก็บอีกทีก็เก็บยากแหละนะ แกพูดถึงมาเลยเดี๋ยวมา ก็รู้ว่าทำเต็มที่แล้วล่ะนะ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติบ้านเมืองต้องเรียบร้อยสวยงาม บ้านทุกคนนะคือหน้าบ้านของประเทศนะ หน้าบ้านทุกคนมันต้องทำหน้าบ้านให้สวยงามให้เป็นเรียบร้อยหลังบ้านก็ด้วยเข้าใจไหม นะหลังบ้านทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะก็เหมือนบ้านเราอะนะสะอาดเฉพาะหน้าบ้านเราก็อยู่ไว้สบายก็ต้องทำทั้งหน้าบ้านหลังบ้านให้สะอาดให้คนอยากมาเยี่ยมเยือนนั่นคือภาพรวมที่เราจะต้องร่วมมือกันนะครับ ในเรื่อง walking street นะ เรื่อง สะพานนี้แล้วถนนคนเดินปากแพรกใช่ไหม อันนี้คือ walking street นะครับอันนี้ก็ทุกคนร่วมมือกันอยู่แล้วทุกภาคส่วนนะครับกลายเป็นสถานที่แห่งใหม่มีอีกเยอะนะหาให้เจอเลยแล้วก็ขอให้ทบทวนในเรื่องของอะไรนะ soft power อีกนะหลายอย่าง5อย่างอ่ะ 5S เนี่ยไปศึกษาดูแล้วกันว่าเราจะทำไงให้เราขายสินค้าที่เรียกว่า soft power เนี่ยนะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศให้ประชาชนพี่น้องนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยว โบราณสถานก็ดีอยู่แล้วประวัติศาสตร์ก็ดีอยู่แล้วนะสะพานข้ามแม่น้ำแควสุสานฐานสัมพันธมิตรโบราณสถานเจดีย์สัตถีโรงงานกระดาษไทยนะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2มีเยอะแยะเลยนะ ก็ขอให้สำเร็จนะสำเร็จด้วยกันนะครับ ผมก็พยายามจะทำ ในวาระที่ผมทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือความเชื่อมโยงจากนี่ไปโน่นจากโน่นไปนี่นะแล้วก็ข้ามมิติไปด้วยไม่ใช่ท่องเที่ยวกับท่องเที่ยวอย่างเดียวที่ทำมันต้องเชื่อมโยงกับภาคประกอบการธุรกิจร้านค้าบริการต่างๆถ้ามันบูรณาการกันอย่างนี้ได้มันก็จะมีเป้าหมายร่วมกันใช่ไหม นะต่างคนต่างทำบางทีมันก็ยากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงผสมผสานสำคัญที่สุดนะครับพัฒนาจุดเด่นของจังหวัดที่มีอยู่นำอัตลักษณ์ของจังหวัดมาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกประเทศในโลกที่ยังเขาไม่มีของแบบเราไม่มีอัตลักษณ์แบบเราไม่มีวัฒนธรรมแบบเราแต่เขาไปสร้างด้วยวิธีอื่นด้วยการสร้าง story ของขึ้นมาสร้างเรื่องราวขึ้นมาไอ้เรามีของอยู่แล้วเราก็ต้องสร้างเรื่องราวให้มันไม่มากกว่าเขา นั่นแหละครับคือความน่าสนใจในเวทีการสื่อสารการไปสัมพันธ์ในโลกใบนี้ว่างๆลองเปิดดูใน YouTube ดูแล้วกันนะจะเห็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวในโลกมันแข่งขันกันมากมาย แต่ของเราเนี่ยเรามีเยอะแต่เราไม่ค่อยได้เอาพวกนี้ออกไปต่างประเทศนะช่วยกันแล้วกันใน YouTube ใน Google อะไรพวกนี้ นะการท่องเที่ยวต่างประเทศนะของเราก็มีเข้าไปบ้างก็อยากให้มากขึ้นมากขึ้นเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยววันนี้ก็ทราบว่าในช่วงปลายปีนี้ <coughs> จากการประมาณการของทางด้านการท่องเที่ยวท่องเที่ยวและกีฬาทั่วประเทศก็มีคนจองมาเป็นจำนวนมากนะหลังจากช่วงในช่วงปลายปีนี้นะตอนนี้เป็นกันยาสิงหากันยานะมันช่วงฝนนะก็หลังจากนี้ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก มันจะดีขึ้นอีกมากนะครับก็ขอให้ทุกคนร่วมกันคาดหวังและร่วมกันดูแลสิ่งต่างนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อไปสู่วันหน้าตรงนั้นนะครับ ก็เพื่อศักยภาพของจังหวัดจะได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยฝีมือพวกเราทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ <coughs> ก็ขอกล่าวขอบคุณในอีกครั้ง นะฝากให้ทุกภาคส่วนทั้งสสในพื้นที่ภาครัฐส่วนท้องถิ่นต่างๆได้ร่วมมือกันทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ เวลาไม่คอยท่าใครทุกวันเวลานาทีมีค่าทั้งหมดในการทำงานนะครับขอให้มีความตั้งใจทุ่มเทในการทำงานเพื่อจะร่วมการพัฒนา จังหวัดกาญจนบุรีของเราแล้วก็ประเทศชาติของเราให้เดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงนะครับในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลาย ที่ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนับถือนะครับโปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเพื่อร่วมการพัฒนาประเทศชาติของเราสืบต่อไปให้ทุกคนมีจิตเป็นกุศลมีจิตที่ให้ตื่นมารู้สึกว่าให้ นะทำกุศลสิ่งเหล่านี้มันจะตอบแทนท่านนะไม่มากก็น้อยนะผมก็คิดแบบนี้ นะพยายามทำอะไรต่างๆที่มันก็มีทั้งง่ายทั้งยากถ้ายากผมก็คิดว่าก็พยายามทำให้ได้ดีที่สุดนะครับทุกอย่าง เรามีโอกาสแล้วเราอย่าทิ้งโอกาสเราอย่าทำลายโอกาสของพวกเรากันเองด้วยเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะ ขอเข้าใจด้วยวันนี้เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้เงินทองอยู่เหมือนกันใช่ไหมทุกคนก็ทราบดีปัญหามันไม่ใช่ปัญหาที่เราที่รัฐบาลที่ประเทศเรา เราต้องไปเจอทั้งในเรื่องของโควิดนะเราก็ทำได้ดีพอไปเจอเรื่องสงครามเนี่ยผลกระทบมันสูงมากในห่วงโซ่ทั้งหมดนะเพราะเราก็จำเป็นต้องมีการคบค้าสมาคมค้าขายเศรษฐกิจกับ หลายกลุ่มด้วยกันซึ่งมันมีความขัดแย้งกันอยู่นะเราอยู่ในห่วงโซ่ของเขายังไงก็ต้องเจอแต่รัฐบาลก็ยืนยันว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชน ช่วยกันดูแล และระมัดระวังในการใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะครอบครัวนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากที่สุดรัฐบาลอะไรให้ได้รัฐบาลก็ทำให้นะครับก็ดูแลตามงบประมาณที่เรามีอยู่โดยที่ไม่สร้างปัญหาไว้วันหน้า นะครับวันนี้ผมก็ยืนยันว่าสถานะการเงินเราแข็งแกร่งในสายตาของต่างประเทศแม้แต่ของเราเอง นะ แล้วก็เรามีขีดความสามารถในการที่จะดูแลชำระหนี้สินต่างๆได้นะตาม แผนตาม อะไรล่ะ ระบบของในด้านการเงินการคลังของประเทศซึ่งดีกว่าหลายประเทศในโลกขอให้ มั่นใจนะมั่นใจก็แล้วกันนะโอกาสยังมีอยู่เยอะนะครับถ้าพวกเราเดินหน้าไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันก้าวพร้อมกันผมว่าเราเอาชนะได้ทั้งโลกทุกเรื่องนะแค่นั้นเองผมขอแค่นั้นนะครับขอขอบคุณอีกครั้งขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีแล้วสิ่งที่สำคัญคือสังคมครอบครัวของท่านพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายนี่คือสังคมไม่มีประเทศไหนในโลกเหมือนกับเรา รักษาสิ่งนี้ไว้เถอะครับนะทุกอย่างมันจะมาจากสังคมครอบครัวเราทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไปดูแลในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุอีกผู้สูงวัยอีกวันนี้เราเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัย เกือบร้อยละเกือบ 100% แล้วจำนวนผู้สูงวัยมากขึ้นเพราะรักษาพยาบาลดีขึ้นและดีขึ้นก็อายุยืนยาวก็เป็นความตั้งใจเป็นหลักให้ใจให้พี่น้องให้ลูกหลานต่อไปที่อื่นก็ไม่มีนะต่างประเทศนี่ พอลูกโต17 18ก็ออกบ้านหมดไอ้เรามันยังไงก็ ทิ้งกันไม่ได้อยู่แล้วนี่คือสังคมของเราซึ่งมันร้อยรัดกันเข้ามานะและผูกพันด้วยสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นคือประเทศไทยของเราทุกคน โอเคนะจ๊ะขอบคุณมากสวัสดีครับ
เอาละครับ
ขอบพระคุณท่านนายก
เอาละครับ
วันนี้มีแต่รอยยิ้มนะคะขอบคุณที่ท่านมาคืนความสุขให้คนจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้โหใส่เลยอ่ะปรบมือท่านนายกหน่อยครับอ้าว
พ่อกลับมาฮะนับถืออยู่
แหม มอบกำลังใจให้กันครับ
รักทุกคนนะจ๊ะรักทุกคน ขอให้มีความสุขทุกครอบครัวทุกครัวเรือน มันลำบากมากลำบากน้อยก็ต้องพยายามนะพยายามนะบ้างก็ดูในภาพตัวอย่างอยู่แล้ว เราดูแลคนทั้ง50วันการมารอตั้งแต่เช้าเนี่ยเรารู้ขอบคุณจากใจเดินไปด้วยกัน ผมไม่มีอะไรใครผมไม่ใช่ศัตรูใครทั้งสิ้น แต่ใครทำร้ายแผ่นดินนี้ไม่ได้ ช่วยกันดูแลประเทศชาติ
เนี่ยฮะ มาถึงแล้วก็ทักทายพี่น้องประชาชนทุกจุดทุกที่นะฮะ นี่ อ้าวถ่ายรูปหน่อย
นี้นะคะไม่ต้องลุกนะคะ
นะฮะ
หนึ่ง สอง สาม
รอสามเกือบเสร็จตรงนี้พระเจ้าประดุง อังกฤษมาก่อน
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนั้นก็คงดีกว่านี้ฮะ
อันนี้เป็นผู้กำกับคิว
ขออนุญาตท่านเดินอยู่
หนึ่ง สอง สาม
น่าปลื้มใจมันเสร็จได้
ครับขออนุญาตเชิญท่านกลับก่อนนะครับเดี๋ยวรอท่าน